สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รอบคัดเลือกทำการแข่งขันระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์พัฒนาอาชีพประเทศอังกฤษ แชมป์เก่ารายการนี้ลูก้าเบรเซล เอาชนะมาร์คเซลบี้ สิบแปด ต่อ สิบห้า เฟรม ผู้ทำเบรกสูงสุด หรือทำ Maximum Break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม มี สอง คนนะครับ มาร์คเซลบี้ และไคเลนวิลสัน แชมป์รายการนี้รับเงินรางวัล ห้าแสน ปอนด์ รองแชมป์รับเงินรางวัล สองแสน ปอนด์ ผู้ทำเบรกสูงสุดรับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ ผู้ทำ Maximum Break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม รอบคัดเลือก รับโบนัสพิเศษ หนึ่งหมื่น ปอนด์ ส่วนผู้ทำ Maximum Break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม รอบ Main Draw ใน Crucible Theatre รับโบนัสพิเศษ สี่หมื่น ปอนด์ เดิมมี สี่ คนนะครับ ที่จะได้ลุ้นทำ Maximum Break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม หนึ่ง ชื่อสี และหมูปากน้ำ แต่ทั้งสองคนนะครับ ตกรอบไปแล้วนะครับ ก็คงเหลือ สอง คนคือ ดิงจุนฮุย และมาร์คกันเลน ที่ยังมีโอกาสทำ Maximum Break ถ้าทั้งสองแทง Maximum Break ได้อีกครั้ง มีสิทธิ์รับโบนัสพิเศษ หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์นะครับ หรือประมาณ หกจุดสาม ล้านบาท ผลแข่งประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นรอบคัดเลือกรอบที่ สี่ มีดังนี้ครับ เริ่มกันที่คู่ที่ หนึ่ง ฮุเซนวาฟี เอาชนะเจียงจุน สิบต่อห้า เฟรม ซือจี้ฮุย เอาชนะอูวี่เจ๋อ สิบต่อสี่ เฟรม เดวิดกิลเบิร์ต เอาชนะเซียวกัวตง สิบต่อหก เฟรม แจ็คสันเพจ เอาชนะนพพลแสนคำ หรือหมูปากน้ำ สิบต่อเก้า เฟรม ปังจุนซู เอาชนะเฉายู่เผิง สิบต่อแปด เฟรม จิมมี่โจนเบียดเอาชนะนีโรบสัน สิบต่อเก้า เฟรม เรนเดย์ เอาชนะสกอตโดนัลสัน สิบต่อเก้า เฟรม โจคอนเนอร์ เอาชนะแมทธิวเซล สิบต่อแปด เฟรม สิบหก ผู้เล่นที่ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนที่จะไปพบกับท็อป สิบหก ของโลกที่ Crucible Theatre มีดังนี้ครับ หนึ่ง แจ็คลิซอสกี้ สอง ริกกี้วอร์เดน สาม โดมินิกเดล สี่ จิมมี่โจน ห้า แจ็คโจน หก สตีเฟนแม็กไกวร์ เจ็ด สจวตบิงแฮม แปด ล็อบบี้วิลเลียม เก้า ฮุสเซน วอฟฟีอี สิบ โจ โอคอนเนอร์ สิบเอ็ด ผางจุนซู สิบสอง แจ็คสันเพจ สิบสาม ซูจิฮุย สิบสี่ ลู่เหาเทียน สิบห้า เดวิด กิลเบิร์ต สิบหก ไรอันเดย์ ทั้ง สิบหก คนนะครับ จะถูกจับฉลากเพื่อประกบคู่ในรอบ สามสิบสอง คนนะครับ จะพบกับตัวยืนท็อป สิบหก คนของโลก ที่เป็นตัวยืนอยู่แล้วนะครับ ตัวยืนท็อป สิบหก คนของโลก แบ่งออกเป็น สอง สาย สายบนและสายล่างครับ สายบนประกอบไปด้วยแชมป์เก่า ลูก้า เบรเซล โรเบิร์ต มิลกิน อาลี คาร์เตอร์ ชอน เมอร์ฟี่ มาร์ค เซลบี้ ไคเลน วิลสัน จอห์น ฮิกกินส์ มาร์ค เลน สายล่างมี จัดทรัมป์ ทอม ฟอร์ด ชางอันดา มาร์ค วิลเลียมส์ จิงจุนฮุย แกรี่ วินสัน แบร์รี่ ฮอกกินส์ และเดอะร็อกเก็ต รอนนี่ โอซัลแวน รอบ สามสิบสอง คนนะครับ จะทำการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ